มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระคำคือชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟัง รายการพระคัมภีร์ทางอากาศ
วันนี้เราจะศึกษาพระธรรมเลวีนิติ บท สุดท้ายคือบทที่ ยี่สิบเจ็ด ใช้เวลา ศึกษา มาเป็นเวลานาน พอสมควรนะครับ ก็ประมาณ สองเดือน ศึกษาตั้งแต่เบื้องหน้าเบื้องหลัง แล้วก็ การเมืองเศรษฐกิจสังคมที่เรียกว่าบริบท เลวีนิติบทที่ ยี่สิบเจ็ด หัวเรื่องหลัก การมอบถวายและการอุทิศตัวเกี่ยวกับคำสาบาน เมื่ออ่านบทนี้ครับ อ่านแล้วสงสัย เอ๊ะทำไมบทนี้มาอยู่ที่นี่ ดูเหมือนเป็นคำลงท้ายของหนังสือเลวีนิติ ผู้เชี่ยวชาญพระคัมภีร์ท่านหนึ่งคือดอกเตอร์แคลล็อกได้บอกด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ก่อนหน้าบทนี้เป็นภาระหน้าที่ ที่นี่เป็นการสมัครใจ ที่จริงเป็นจุดสูงสุดที่งดงามและก็เหมาะสมสำหรับหนังสือเรื่องการนมัสการนะครับและก็คล้ายกับพระธรรมยอห์นบทที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อจากบทสูงสุดใน บทที่ ยี่สิบ ในบทที่ ยี่สิบ พระธรรมยอห์นพระคริสต์ฟื้นคืนพระชนปรากฏพระองค์แก่สาวก และส่งพวกเขาออกไปในโลกและตรัสกับซีโมนเปโตรในบทที่ ยี่สิบเอ็ด ว่าถ้าเจ้ารักเราจงเลี้ยงลูกแกะของเรา นี่เป็นความสมัครใจและก็เป็นพื้นฐานสำหรับความรักและนั่นคือวิธีการของพระเจ้านะครับ ลักษณะเด่นของคำปฏิญาณนี้คือการสมัครใจ คำปฏิญาณนี้ตามหลังคำสั่งพิธีและพิธีกรรม เป็น หลักกิโลเมตรที่สองหลังจากที่พระเจ้าเรียกร้อง ในในหลักกิโลเมตรแรก พวกเขาก็ตอบสนองด้วยใจขอบพระคุณ อย่างไรก็ตามครับต้องสังเกตว่าหลังจากคำสัญญาที่ทำต่อพระเจ้าก็ต้องทำให้สำเร็จตามนั้นนะครับ การตอบสนอง ปกติของคนที่ได้รับความรอดก็คือว่า ถามว่าเขาจะทำอะไรให้พระเจ้าเนื่องจากว่าพระองค์ได้ทำมากมายเพื่อเขา เราพบเรื่องนี้หลายครั้งในพระคัมภีร์นะครับอย่างพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบหกข้อสิบสองข้าพเจ้าจะเอาอะไรตอบแทนพระเจ้าได้เนื่องจากบรรดาพระราชกิจอันมีพระคุณต่อข้าพเจ้า อัครทูตเปาโลเขียนจดหมายถึงผู้เชื่อในสมัยของท่านว่าพี่น้องทั้งหลายด้วยเหตุนี้โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้าข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์เพื่อเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่านทั้งหลาย จากพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อหนึ่ง จดหมายฝากอีกฉบับหนึ่งของอาจารย์เปาโลก็เขียนว่า เพราะว่าพระคุณของพระเจ้าได้ปรากฏแล้วเพื่อช่วยคนทั้งปวงให้รอด เรียกร้องอะไรครับไม่มีสอนให้เราละทิ้งความอธรรมและโลกิยตัณหาและดำเนินชีวิตในยุคนี้อย่างมีสติสัมปชัญญะซื่อสัตย์สุจริตและตามครองธรรม ติตัสบทที่สองข้อสิบเอ็ด สิบสอง ผู้พยากรณ์มีคาก็คงจะคิดถึงบทนี้เมื่อท่านเขียนว่า มนุษย์เอ๋ยพระองค์ทรงสำแดงแก่เจ้าแล้วว่าอะไรดีและพระเจ้าทรงมีพระประสงค์อะไรจากเจ้านอกจากให้กระทำความยุติธรรมและรักสัจจกรุณาและดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจ ไปกับพระเจ้าของเจ้า มีคาบทที่หกข้อแปดนะครับคริสเตียนทุกคนต้องการทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อพระเจ้าเขาต้องการสัญญาถวายบางอย่างกับพระเจ้า ปัญหาที่ลึกที่สุดคือการหาสิ่งที่มีค่าพอที่จะสัญญาถวายแด่พระเจ้า เอบราฮิมไซรัสเขียนว่าข้าพระองค์ประกาศว่าชีวิตของข้าพระเจ้าวิบัติเพราะว่ามันไม่เหมาะสม อีกท่านหนึ่งเดวิดเบเนตร้องว่าอยากจะให้วิญญาณของข้าพเจ้าบริสุทธิ์อย่างที่พระองค์บริสุทธิ์อยากให้สะอาดเหมือนอย่างที่พระคริสต์สะอาดและดีรอบคอบเหมือนพระบิดาในสวรรค์ดีรอบคอบ ข้อเหล่านี้เป็นคำสั่งที่หวานที่สุดในหนังสือของพระเจ้าและ ข้าพเจ้าควรจะทำผิดต่อข้อเหล่านี้หรือ ข้าพเจ้าต้องทำผิด ข้อเหล่านี้หรือ ข้าพเจ้าต้องการข้อเหล่านี้ตราบที่ข้าพเจ้ายังอยู่ในโลกนี้หรือครับ วิญญาณของข้าพเจ้าเอ๋ยวิบัติแก่ข้าพเจ้าเพราะว่าข้าพเจ้าเป็นคนบาป เป็นคำพูดของเดวิดเบเนต คนบาปที่รอดแล้วจะทำอะไรให้แก่พระเจ้าได้ กับบทนี้ตอบคำถามนะครับเมื่อได้บนไว้แล้ว มันก็เป็นสิ่งที่ต้องทำสุภาษิตบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบห้าที่เคยจะพูดพร่อยว่านี่เป็นของบริสุทธิ์ ก็เป็นบ่วงดักตนเองแล้วจะมาคิดได้เมื่อปฏิญาณไปแล้ว เราควรถามก่อนนะครับเมื่อ เราจะ รู้ ว่าทำอะไรอยู่ ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่ห้าข้อสี่ถึงข้อหก บอกว่าเมื่อเจ้าปฏิญาณบนไว้ต่อพระเจ้าอย่าชักช้าที่จะแก้บนนั้นให้สำเร็จ เพราะพระองค์หาชอบพระทัยในคนเขลาไม่จงแก้บนตามที่เจ้าบนไว้เถิดที่เจ้าจะไม่บนก็ยังดีกว่าที่เจ้าบนแล้วไม่แก้อย่าให้ปากของเจ้าเป็นเหตุนำตัวเจ้าให้กระทำผิดไป และอย่าพูดต่อหน้าผู้สื่อสารของพระเจ้าว่านี่แหละเป็นความพลั้งเผลอเหตุไฉนจะให้พระเจ้าทรงพิโรธเพราะเสียงพูดของเจ้า แล้วเลยทรงทำลายการงานแห่งน้ำมือของเจ้าเสียเล่า มี คำปฏิญาณบนที่เป็นคำสัญญาและคำปฏิญาณบนที่เป็นการปฏิเสธ คำปฏิญาณเหล่านี้ มีมากครับ และก็มีคำปฏิญาณของพวกนาสีซึ่งก็มีรายละเอียดในพระธรรมกันดารวิถีบทที่หก คุณผู้ฟังครับคำปฏิญาณที่น่าสนใจที่สุดก็คือของยับทาที่บอกว่า ถ้าพระองค์ทรงมอบคนอัมโมนไว้ในมือของข้าพระองค์แล้ว ผู้ใดที่ออกมาจากประตูเรือนของข้าพระองค์เพื่อต้อนรับข้าพระองค์เมื่อข้าพระองค์มีชัยกลับมาจากคนอัมโมนนั้น ผู้นั้นจะต้องเป็นคนของจะต้องเป็นของของพระเจ้าและข้าพเจ้า และข้าพระองค์จะถวายผู้นั้นเป็นเครื่องเผาบูชา จากพระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่สิบข้อสามสิบ สามสิบเอ็ด เราทราบว่าพระเจ้าห้ามการถวายมนุษย์เป็นเครื่องบูชาอย่างเด็ดขาด บุตรสาวของท่านวิ่งออกมาต้อนรับท่านและท่านไม่ได้ถวายเธอเป็นเครื่องบูชา แต่ได้ถวายเธอแด่พระเจ้านะครับสิ่งนี้เห็นได้จากพระธรรมผู้วินิจฉัย บทที่สิบเอ็ดข้อสามสิบเก้า สี่สิบ ก็เป็นคำปฏิญาณนะครับเมื่ออยู่มาครบสองเดือนเธอก็กลับมาหาบิดาของเธอและท่านก็กระทำกับเธอตามที่ได้บนไว้ แต่เธอยังไม่เคยสมสู่กับชายใดเลยและก็เป็นธรรมเนียมในอิสราเอลที่บุตรสาวชาวอิสราเอลไปร้องไห้ไว้ทุกข์ให้บุตรีของเยฟทาคนกิเลอาดปีละสี่วัน คือไม่ได้แต่งงานสำหรับผู้หญิงเฮบรูกับนี่เป็นเรื่องเลวร้ายเธอได้ถูกถวายแด่พระเจ้ายับทาก็ถวายลูกสาวแด่พระเจ้าแต่ท่านไม่ได้ถวายให้พระเจ้าโดยการฆ่าลูกนะครับ ก็ให้พระเจ้าใช้ในงานของพระองค์ ในเลวีนิติบทที่ห้าข้อสี่ถึงหกบอกว่า คำพยานเนี่ยคำปฏิญาณที่รีบ ที่รีบด่วน อย่างน้อยต้องทำตามถ้าไม่รักษาคำปฏิญาณนะครับต้องถวายเครื่องบูชาไถ่กรรมบาปและเครื่องบูชาไถ่บาป เชื่อว่าพระเจ้าให้เรารักษาคำปฏิญาณของเรา คริสเตียนจำนวนมากในทุกวันนี้ไม่ได้รักษาคำปฏิญาณของพวกเขาต่อพระเจ้า ถ้าใครไม่ต้องการรักษาคำปฏิญาณครับก็ควรจะพิจารณาให้ดีเสียก่อน และคิดว่ามีคริสเตียนมากมายที่ถูกแยกออกไป หลายคนถูกพิพากษาหลายคนเสียชีวิต ไปตามอย่างที่อาจารย์เปาโลได้บอกเอาไว้นะครับ พระเจ้าไม่ได้บอกให้เราปฏิญาณถ้าถ้าจะปฏิญาณนี่เป็นความสมัครใจ และถ้าใครสัญญาบางสิ่งบางอย่างกับพระเจ้านะต้องทำให้สำเร็จ ในพระธรรม เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบสามข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามบอกว่า เมื่อท่านบนต่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านท่านอย่าละเลยไม่แก้บน เพราะว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านจะทรงเรียกเอาจากท่านเป็นแน่และท่านจะมีบาปถ้าท่านงดไม่บนท่านก็จะไม่มีบาป ท่านจงระวังที่จะกระทำตามถ้อยคำที่ผ่านออกมาจากริมฝีปากของท่านตามที่ท่านได้สมัครใจบนต่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านซึ่งท่านสัญญาด้วยปากของท่านแล้ว บทนี้ก็มีโครงสร้างอยู่ ห้าเรื่องนะครับคือหนึ่งการชดเชยคำปฏิญาณเกี่ยวกับบุคคลข้อ หนึ่งถึงแปด สอง การชดเชยคำปฏิญาณเกี่ยวกับสัตว์ข้อ เก้าถึงสิบสาม สาม การชดเชยคำปฏิญาณเกี่ยวกับเรือนข้อ สิบสี่ถึงสิบห้า สี่ การชดเชยคำปฏิญาณเกี่ยวกับที่ดินข้อ สิบหกถึงยี่สิบห้า และห้าสิ่งที่เป็นของพระเจ้าสามสิ่งนอกเหนือคำปฏิญาณข้อ ยี่สิบหกถึงสามสิบสี่ เรามา ดูกันที่ การชดเชยคำปฏิญาณเกี่ยวกับบุคคลนะครับ เลวีนิติบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง บอกว่า พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่าเมื่อผู้ใดบนเป็นพิเศษไว้ บุคคล ผู้ที่ถูกบนไว้นั้นเจ้าต้องนับว่าเขาเป็นของพระเจ้า การบน หมายถึงการแยกบางสิ่งที่มีค่าต่อคนนั้นออก นึกถึงดาวิดจะไม่ถวายสิ่งใดแด่พระเจ้าซึ่งมีคนให้แก่พระองค์ ในสองซามูเอลบทที่ยี่สิบสี่ข้อยี่สิบสี่บอกว่าหาไม่ได้แต่เราจะขอเสียเงินซื้อจากท่านเราจะถวายเครื่องเผาบูชาแด่ พระเยโฮวาห์พระเจ้าของเราโดยที่เราไม่เสียค่าอะไรเลยนั้นไม่ได้ เราจะต้องถวายสิ่งที่มีค่าแด่พระเจ้าข้อสามข้อสี่ ให้เจ้ากำหนดราคาดังนี้ผู้ชายอายุตั้งแต่ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีจะเป็นค่าเงินห้าสิบเชเคล ตามเชเคลของสถานนมัสการ ถ้าผู้นั้นเป็นผู้หญิงให้เจ้ากำหนดราคาเป็นค่าเงินสามสิบเชเคล เมื่อคนหนึ่งถูกถวายโดยคำปฏิญาณแด่พระเจ้า ไม่ได้หมายความว่าคนนั้นต้องรับใช้ในพระพลานะครับ นั่นเป็นงานเฉพาะสำหรับคนเผ่าเลวี เงินค่าไถ่สำหรับคนนั้นจะช่วยให้เขาพ้นจากการรับใช้ นี่เรียกว่าการชดเชยคำปฏิญาณเกี่ยวกับบุคคลครับ ทีนี้ผู้ชายที่มีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบ ปีนี่มีค่ามากเพราะว่าปริมาณงานที่เขาทำได้ คุณค่าของแรงงานดูเหมือนว่าจะเป็นมาตรฐานของการประเมินค่า ผู้ชายในวัยที่แข็งแรงกับสามารถ ให้การรับใช้ที่มากที่สุด ทีนี้กลับมาคุณค่าทางแรงงานของผู้หญิงจะน้อยกว่า แต่ความสำคัญคือว่าผู้หญิงสามารถสัญญาถวายตัวแด่พระเจ้าได้ และคิดว่านี่จะทำให้เห็นชัดเจนว่าบุตรสาวของยับทาไม่ได้ถูกถวายเป็นเครื่องบูชามนุษย์แต่ ไม่ได้แต่งงานและรับใช้พระเจ้าแทนนะครับ อีกคนหนึ่งคือฮันนา ในพระคัมภีร์เดิมฮันนาก็นำซามูเอลน้อยมาที่พระวิหารเพื่อถวายขอบพระคุณแด่พระเจ้า นี่ก็เป็นการแก้บนของเธอเธอมอบลูกให้แด่พระเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับ ฮันนาก็บอกว่าข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ได้บอกกับพระองค์ว่าถ้าพระองค์จะทรงประทานบุตรชายแก่ข้าพระองค์ข้าพระองค์จะให้เขากลับคืนแก่พระองค์เขาอยู่ที่นี่แล้ว ฮันนาก็ รักษาคำปฏิญาณกลับมาที่เราเราเคยมาหาพระเจ้าและ มอบตัวเองนะที่คริสเตียนเขาจะพูดว่าถวายตัวเองแด่พระเจ้าไหมครับ ก็บอกแม่ขอให้ลูกนี่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าถวายลูกให้พระเจ้าไหมครับลูกหลานด้วยทรัพย์สมบัติด้วยครับ พระเจ้าไม่ได้สั่งให้ทำอย่างนั้นแต่พระองค์ตรัสว่าเราสามารถทำได้และถ้าเราทำนะครับคือปฏิญาณเอาไว้เนี่ยต้องรักษาสัญญาให้ดีครับ ข้อห้าถึงข้อแปด ถ้าผู้นั้นอายุห้าขวบถึงยี่สิบให้เจ้ากำหนดราคาผู้ชายเป็นค่าเงินยี่สิบเชเคลและผู้หญิงสิบเชเคล ถ้าผู้นั้นอายุหนึ่งเดือนถึงห้าขวบให้เจ้ากำหนดราคาผู้ชายเป็นเงินเป็นค่าเงินห้าเชเคลให้เจ้ากำหนดราคาผู้หญิงเป็นค่าเงินสามเชเคล ถ้าเป็นบุคคลอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปให้เจ้ากำหนดราคาผู้ชายเป็นค่าเงินสิบห้าเชเคล และผู้หญิงเป็นสิบเชเคล ถ้าผู้ชายคนใดยากจนเกินที่จะชำระตามที่เจ้ากำหนดราคาก็ให้นำผู้ถูกบนไปหาปุโรหิตให้ปุโรหิตกำหนดราคาตามกำลังของผู้ที่บน ปุโรหิตจะกำหนดราคาของคนนั้น ระดับของคุณค่ากำหนดโดยวัดจากอายุ ไม่ใช่โดยฐานะทางสังคมความมั่งมีหรือเกียรติ คุณค่าตั้งอยู่บนความสามารถในการทำงาน สังเกตว่าพระเจ้าเตรียมให้แก่คนยากจนเพื่อเขาจะสามารถร่วมในการรับใช้พระเจ้าอย่างสมัครใจนี้ ราคาที่ ยุติธรรมและเหมาะสมถูกกำหนดโดยปุโรหิตตามความสามารถของคนคนนั้นที่จะจ่ายได้ ในกรณีนี้นะครับอยู่ที่ใจ ไม่ใช่อยู่ที่ สถานะ ความมั่งมีหรือเกียรติของคนนั้นอยู่ที่ใจและความสามารถ มากกว่าของคนนั้นโดยเฉพาะนะครับอย่างในพระคัมภีร์ใหม่นี่มีเหตุการณ์ตอนหนึ่งหญิงม่ายมาที่วิหารแล้วก็ถวายทรัพย์แด่พระเจ้าเป็นเหรียญทองแดงนะมีค่าน้อยนะครับ แต่ว่าเธอมีค่าเหรียญทองแดงของเธอมีค่ามากกว่าเงินถวาย มากมายของคนร่ำรวยครับ ที่ประเด็นอยู่ที่ไม่ได้จำนวนไม่ใช่จำนวนแต่อยู่ที่ท่าทีในใจหญิงม่ายถวายในสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ให้พระเจ้าแต่คนรวยนี่เอาของเหลือให้คือไม่เดือดร้อนนะครับพระเจ้าก็มองตรงนี้แหละครับ ทีนี้ลักษณะเด่นอีกอย่างของการปฏิญาณที่นี่นะครับ คือปกติ คนเราได้รับเงินเพื่อรับใช้คนอื่น แต่ในบัญญัติของการปฏิญาณกลับกัน มนุษย์จ่ายงานเพื่อรับใช้พระเจ้านี่เป็นเกียรติที่ได้รับใช้พระเจ้า การชดเชยคำปฏิญาณเกี่ยวกับสัตว์ ข้อเก้าข้อสิบ ถ้าเป็นสัตว์อย่างที่มนุษย์นำมาถวายพระเจ้าสิ่งใดๆที่มนุษย์ถวายแด่พระเจ้าถือว่าเป็นของบริสุทธิ์ อย่าให้เขานำอะไรมาแทนหรือเปลี่ยนเอาดีมาเปลี่ยนไม่ดีหรือเอาไม่ดีมาเปลี่ยนดี ถ้าเขาทำการเปลี่ยนสัตว์ทั้งตัวที่นำมาเปลี่ยนและตัวที่ถูกเปลี่ยนจะต้องบริสุทธิ์ พระเจ้าก็ตรัสว่าอย่าทดแทน ถ้าได้สัญญาที่จะถวายบางสิ่งเพื่อพระเจ้า ทำให้สำเร็จครับ ระลึกถึงความบาปของอานาเนียและซัฟฟีรา สองคนนี้บอกว่าเขาจะถวายเงินค่าที่ดินทั้งหมดมาแด่พระเจ้า แต่เขาไม่ได้ทำตามนั้นนะครับ เขาไม่ได้ถวายหมดแด่พระเจ้า เปโตรก็บอกพวกเขาว่าขณะที่เงินนั้นเป็นของพวกเขาเขามีสิทธิ์ที่จะทำอย่างไรกับเงินก็ได้ ถ้าเป็นการถวายต้องถวายด้วยความสมัครใจและ ต้องทำตามนั้นนะครับ ข้อสิบสี่ สิบห้า เมื่อคนใด ถวายเรือนของตนไว้เป็นของบริสุทธิ์แด่พระเจ้าปุโรหิตต้องกำหนดราคาตามดีไม่ดีปุโรหิตกำหนดราคาเท่าใดก็ให้เป็นเท่านั้นถ้าผู้ที่ถวายเรือนไว้ประสงค์จะไถ่เรือนของเขา ก็ให้ผู้นั้นเพิ่มเงิน อีกหนึ่งในห้าของราคาเรือนที่ตีไว้แล้วเรือนนั้นจึงตกเป็นของเขาได้ บ้านเป็นทรัพย์ที่มีค่าที่สุดของคนนั้นเขาสามารถสัญญาถวายแด่พระเจ้าได้ คิดว่าบ้านของคริสเตียนรวมทั้งคนที่อยู่ในบ้านต้องถวายแด่พระเจ้าครับคนนั้นสามารถอยู่ในบ้านนั้นต่อไปได้เมื่อเขาไถ่บ้านเขาต้องเพิ่มเงินอีกหนึ่งในห้าของราคาไถ่ด้วยการชดเชยคำปฏิญาณเกี่ยวกับที่ดิน ข้อสิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ถ้าผู้ใดถวายที่ดินส่วนหนึ่งแด่พระเจ้าซึ่งเป็นมรดกตกแก่เขาให้เจ้ากำหนดราคาของที่ดินตามจำนวนพันธุ์พืชที่หว่านลงในดินนั้นถ้าที่ในนาใช้พันธุ์บาลีหนึ่งโฮเมอร์ให้กำหนดราคาเป็นเงินห้าสิบเชเคล ถ้าเขาถวายนาในเสียงในปีเสียงเขาสัตว์ก็ให้คงเต็มราคาที่เจ้ากำหนด ถ้าเขาถวายที่นาภายหลังปีเสียงเขาสัตว์ก็ให้ปุโรหิตคิด คำคำนวณเงินค่าเงินตามจำนวนปีที่เหลืออยู่กว่าจะถึงปีเสียงเขาสัตว์ให้หักเสียจากราคาที่เจ้ากำหนด ถ้าผู้ที่ถวายนาประสงค์จะไถ่นานั้นก็ให้เขาเพิ่มค่าเงินอีกหนึ่งในห้าของกำหนดราคาที่ตีไว้ แล้วนานั้นจะเป็นของเขาแต่ถ้าเขาไม่ประสงค์ที่จะไถ่นาหรือเขาได้ขายนานั้นให้แก่อีกคนหนึ่งแล้วก็อย่าให้ไถ่อีกเลย แต่นานั้นเมื่อเขาต้องสละในปีเสียงเขาสัตว์ก็เป็นของบริสุทธิ์แด่พระเจ้า เพราะเป็นนาที่ถวายไว้ปุโรหิตจึงเข้าถือกรรมสิทธิ์นานั้นได้ถ้าคนใดซื้อนามาถวายแด่พระเจ้าซึ่งไม่ใช่ส่วนมรดกที่ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของเขา ปุโรหิตจะคำนวณค่านานับจนถึงปีเสียงเขาสัตว์ในวันนั้นเจ้าของนาต้องถวายเงินเท่ากำหนดค่านาที่ตีไว้เป็นสิ่งบริสุทธิ์แด่พระเจ้า แต่ลูกสัตว์หัวปี อย่าให้ใครนำมาถวายเพราะที่เป็นสัตว์หัวปีก็ตกเป็นของพระเจ้าอยู่แล้ววัวก็ดีแกะก็ดีเป็นของพระเจ้าถ้าเป็นสัตว์มลทินจงให้เขาซื้อคืนตามกำหนดราคาของเจ้าโดยเพิ่มเงินหนึ่งในห้าของกำหนดราคาที่ตีไว้ถ้าเขาไม่ไถ่ก็ให้เขาให้ขายเสียตามราคาที่ตีไว้ บุตรหัวปีและสัตว์หัวปีนี้เป็นของพระเจ้าอยู่แล้วนะเอามาถวายพระเจ้าไม่ได้นะครับพระองค์ก็ยืนยันถึงสิ่งนี้ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แต่สิ่งใดที่ถวายขาดแด่พระเจ้าเป็นสิ่งที่เขามีอยู่ไม่ว่าเป็นคนหรือสัตว์หรือที่นาอันเป็นมรดกตกแก่เขา จะขายหรือไถ่ไม่ได้เลยเพราะสิ่งที่ถวายขาดแล้วเป็นสิ่งบริสุทธิ์ที่สุดแด่พระเจ้า ผู้ใดที่ถูกถวายขาดแล้วก็คือผู้ที่ต้องทำลายเสียจากมนุษย์ อย่าให้ไถ่ถอนผู้นั้นผู้นั้นต้องถูกโทษถึงตาย มีสองสิ่งที่ไม่สามารถถวายแด่พระเจ้าคือสิ่งที่ถวายแด่พระเจ้าแล้วโดยการบน ข้อสามสิบถึงสาม สิบสาม ทสางทั้งสิ้นที่ได้จากแผ่นดินเป็นพืชที่ได้จากแผ่นดินก็ดีหรือผลจากต้นไม้ก็ดีเป็นของพระเจ้าเป็นสิ่งบริสุทธิ์แด่พระเจ้าถ้าคนใดประสงค์จะไถ่ทสางด้วยส่วนใดของเขาต้องเพิ่มอีกส่วนอีกหนึ่งในห้าของทสางนั้นและทสางนั้นได้มาจากฝูงวัวหรือฝูงแพะแกะคือสัตว์หนึ่งในสิบตัวที่รอดใต้ไม้เท้าของผู้เลี้ยงเป็นสัตว์บริสุทธิ์แด่พระเจ้าอย่าให้คิดว่าดีหรือไม่ดีและอย่าให้เขาสับเปลี่ยนถ้าเขาสับเปลี่ยนทั้งตัวที่นำมาเปลี่ยนกับตัวที่ถูกเปลี่ยนเป็นของบริสุทธิ์ไถ่ไม่ได้ สิบลดคือสิ่งที่สามที่เป็นของพระเจ้าอยู่แล้วไม่สามารถถวายได้นะครับ ข้อสามสิบสี่นะครับสุดท้ายของบทนี้เหล่านี้เป็นบทบัญญัติที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้กับโมเสสสำหรับคนอิสราเอลบนภูเขาซีนาย สรุปหนังสือเรนีเลวีนิติ ทำให้เห็นว่าบทที่ยี่สิบเจ็ดเป็นส่วนหนึ่งของความคิดของพระเจ้าสำหรับมนุษย์ใต้ธรรมบัญญัตินะครับ คุณผู้ฟังครับ จบเลวีนิติที่เราศึกษามา เป็นเหตุการณ์ที่พระเจ้าให้ พระธรรมเลวีนิติแก่โมเสสสำหรับ ชาวอิสราเอลขณะที่อยู่บนภูเขาซีนาย หลังจากอพยพจากการเป็นทาสในอียิปต์เราได้บทเรียนหลายอย่างจากการศึกษาเลวีนิตินะครับ
สรรเสริญพระนามขององค์พระเจ้าจอมราชายิ่งใหญ่ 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 สรรเสริญพระนามขององค์พระเจ้าจอมราชายิ่งใหญ่